สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้นะครับผม กับช่วงเย็นนะครับผมวันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ ที่ฝายบ้านเรานะครับวันนี้นะครับอากาศก็ ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับผมก็มีช้าง มาหลายเชือกแล้วนะครับเพิ่งกลับมาจากสะพานสตึกนะครับผม คือพอดีว่าเขาได้ปล่อยน้ำแล้วก็ น้ำท่วมนะครับก็เลย ที่ปลูกไม่เพียงพอนะครับก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ
มองลำบนมองลำมอง ลำมองลำบน
ก็ โอ้ คลิปนี้ภาพสวยมากครับพระอาทิตย์
ให้รถลำน้ำแน่เคยรถลำมันแน่
สวยมางามมากครับผม แล้วก็ นี่ก็จะเป็นกกหลักของแม่แก้วนะครับผมก็ได้ สั่งดินมาแล้วก็มาเทให้ช้างนะครับ ได้เล่นได้นอนนะครับ คือถ้ามีกองดินช้างจะนอน นอนง่ายแล้วก็ลุกง่ายครับผม หนึ่งคันรถสิบล้อใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกสองเชือกครับบุญเพิ่มกับปูเป้นะครับผมเมื่อวานก็มีนาทีระทึกนะครับผม <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คือลงน้ำไปแล้ว พอเล่นน้ำอิ่ม ขึ้นมาแล้วก็วิ่งเลยนะครับเมื่อวาน วิ่งอ้อมบริเวณนี้เลยนะครับ วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะครับไปบ้าน โมเบลนะครับผม วิ่งไล่จับกันจนนะครับ จนเหนื่อยเลยนะครับผม โอ้ยโมเบลกลัวรถครับผมกลัวรถดำครับ กระโดดนี้เลยโอ้ดิน สิบล้อคันใหญ่มากนะครับ มาเทให้ช้างได้นอนนะครับ โมเบล ย่านบ่โมเบล พ่อควานก็เอาหญ้ามาให้แล้วครับผมหนึ่งซาเล้งนะครับ ช้างเชือกนี้เป็นเชือกที่กินแบบ โอ้สุดยอดมากครับเรื่องกินหญ้านี้ไม่ต้องห่วงครับ
ที่อีกน้ำหมากูไม่ที่อีกน้ำ
แรงมากนะครับผมอยู่บ้านนะครับ ฝนไม่ตกเลยครับผม คือที่อื่นที่ใกล้เคียงก็ตกนะครับแต่ว่าบ้านทลาดไม่ตกเลยเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับ ที่อื่นก็ตกหนักกัน นะครับที่บ้านเราไม่ตกเลย นี่ครับผมแม่บุญเพิ่มกับปูเป้นะครับก็อยู่ที่นี่สองเชือกนะครับประจำนะครับที่กกหลักประจำหน้าสวนไข่สวนมันเลยวันนี้ได้กินอะไรครับไม้พิมานนะครับไม้พิมานโอ้ น่าอร่อยนะครับ ไม้นี้ก็มีประโยชน์เยอะนะครับผมทำให้ช้างอ้วนนะครับ ช้างก็ ชอบนะครับบางเชือกนะครับบางเชือกก็ไม่ชอบนะครับ แต่ช้างที่มีอายุแล้วก็กินดีครับ มันมันครับผม น้ำมันเยอะครับ แค่นี้ก็อ้วนแล้วบุญเพิ่ม ยังไงปูเป้ เมื่อวานนี้แสบมากครับผม ให้วิ่งไล่จนเหนื่อยเลยครับเมื่อวาน
แสบมาก หายแสบมากหาต่อมาเด้
วันนี้ก็มีไม้ถ่อนครับภาษาอีสานบ้านเฮาก็คือ
อ
ไม้ท่อนครับผมไม้ถ่อนไม้ทึกครับต้นถ่อนต้นทึก ครับภาษาแถวบ้านเรียกกันนะครับแต่ว่า
มัน
ภาษาภาคกลางเรียกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อืม เอาไหม
ก็ได้กินไม้ถ่อนสองวันแล้วครับส่วน นู่นก็กำลังปลูกหญ้าให้ปูเป้ครับผม เพิ่งปลูกเสร็จนะครับก็ไล่รดน้ำใส่ครับฝนไม่ตกเลยครับผมหาหญ้าให้ช้างกินก็ลำบากครับ แปลงหญ้าเราก็ไม่เยอะครับพอได้กินไป
อืมอืม
นะครับผม วันนี้ก็เลยให้ขึ้นครับวันนี้ไม่วิ่งครับ เตรียมพร้อมเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ หญ้าก็ไม่ค่อยกินนะครับกินหญ้าไม่
นั่นนั่นนะ
ไม่ค่อยเก่งนะครับปูเป้แต่ก็อ้วนเหมือนเดิมครับ
นั่น บอนั่น บอ
ไงเป้ จะวิ่งอีกไหม เมื่อวานวิ่งไล่จนเหนื่อยเลย แสบมากนะครับ ก็รักเหมือนเดิมครับผม ถึงจะวิ่งจะ นิสัยดีครับผม เด็กเข้าได้ครับ อยากจับปูเป้โอ้ เด็กรักช้างครับชอบช้างมากนะครับผม
มันน้อย
ถ้าว่ามาหาช้างนี่ต้องมาด้วยแล้วครับผมโอ้
อู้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 
อยากจับอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม มามาโตมา ปูเป้เล่นกับน้องเด้ออย่าทำน้องนะ คุณเคยมาแต่เด็กครับผม เกิดมาก็ได้ลอดช็อกท้องช้างเลยนะครับ ออกทรงผมใหม่ครับ
เอา จับปูเป้เอาจับปูเป้เอาจับปูเป้เอาจับปูเป้ ไป
ไป
ว่า
เดินไป ไปแล้วครับผม
ว่าว่าไปจับ
อยากจับอีกแล้วครับอยากจับปูเป้อีกแล้วครับ จับดีๆจับดีๆเออรักกันรักกัน รักกันรักกัน
มันเบา
มันเป่า
ว่าไปเจอผู้คนนี้อุ้มเนี่ยอุ้มเนี่ย ว่าไปจับปูเป
ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับผม
๊ ว่า ไปจับปูเป้
อีก
ว่าไปจับปูเป้
ไม่นานเราคงจะได้ออกทัวร์เหมือนเดิมครับผมเพราะว่า
ว่าไปจับปูเป้
ไม่มีหญ้ากินแล้วนะครับ
มาไปจับปูเป้ ว่าไปจับปูเป้ ป้า
ไปทัวร์สักพักนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็หว่านข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
ป้า ว่าไปจับปูเป้ ว่าไปจับปูเป้
ก็จะพาปูเป้ไปออกเดินทัวร์กับโมเบลสองเชือกนะครับผม
ว่าไปจับปู เป้ ว่าไปจับปูเป้ป้า ป้าป้าไปจับปูเป้
แล้วก็จะได้ปิดคลิปแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมแม่ๆครับผม
ป้าไปจับปูเป้แม่ ป้าไปจับปูเป้
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ
ป้าป้าไปจับ